ถอยหลังเข้าไฟค่ะ รถบ้านยางบางนะคะมีรุ่นเพิ่มหนึ่งรุ่นนะคะมาสมัครได้เลยนะคะรถบ้านยางบางนะคะ โปรไดเวอร์นะคะอนุญาตให้ใช้เข่าดันไม่อนุญาตให้ใช้มือจับนะคะปล่อยมือนะคะ ปล่อยมือออกนะคะ ปล่อยมือนะคะ มือค่ะมือเอาออกนะคะ สวยงามนะคะ เอกเจริญค้าข้าวอู่ช่างรถมหาสารคามนะคะนำรถมาวิ่งในรันที่3นะคะ เป็นรันสุดท้ายของรุ่นนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะเบิร์นห้ามทะลุไฟนะคะถ้าถอยหลังแล้วต้องเข้าไฟเลยนะคะ เอกเจริญค้าข้าวนะคะรถซิ่ง เอกเจริญค้าข้าวนะคะรถคอกนะคะ รถคอก เอกเจริญค้าข้าวนะคะ รถคอกขนข้าวสารนะคะสุวรรณภูมิ101นะคะอู่ช่างรถมหาสารคามนะคะ รันสุดท้ายนะคะ ตั้งใจนะคะใจเย็นๆนะคะ เปิดหน้ายางได้นะคะอย่าเกินไฟ stage นะคะ เบานะคะ ถอยหลังเข้าไฟเลยนะคะ เปิดไม่ได้แล้วนะคะต้องวิ่งแล้วนะคะ โอ้โหนะคะเป็นอะไรคะ เด็กอยู่ไหมคะ ขวาให้หน่อยนะ ชิดซ้ายก็ได้ชิด